อายุความเรียกราคาส่วนต่างและค่าขาดประโยชน์ กรณีที่ผู้เช่าซื้อผิดสัญญาหรือผู้เช่าซื้อไม่จ่ายค่างวดรถ ผู้ให้เช่าซื้อต้องฟ้องเรียกค่าขาดราคาหรือราคาส่วนต่างที่นำรถเช่าซื้อออกขายทอดตลาด ภายในกำหนด 10 ปีนับแต่สัญญาเช่าซื้อสิ้นสุดลง กล่าวคือนับแต่วันที่อาจบังคับสิทธิเรียกร้อง กรณีที่ผู้ให้เช่าซื้อเรียกให้ผู้เช่าซื้อชดใช้ค่าขาดราคาและค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถ กรณีผู้เช่าซื้อประพฤติผิดสัญญา ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 193/12 ให้เริ่มนับเมื่อสัญญาเช่าซื้อสิ้นสุดลงมิใช่นับแต่วันที่ผู้ให้เช่าซื้อทราบถึงจำนวนค่าเสียหายเมื่อนำรถที่เช่าซื้อออกขายทอดตลาด เมื่อค่าขาดราคารถที่เช่าซื้อและค่าขาดประโยชน์ กฎหมายมิได้บัญญัติกำหนดอายุความไว้โดยเฉพาะ จึงต้องใช้อายุความทั่วไป ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 193/30 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 5002/2557 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท.ให้คำปรึกษา-ดุจญาติมิตร-ไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น 089 214 2456 083 739 5555 065 531 2999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณค่ะ